สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน ไอ เอส เรื่องแก้วปรับอุณหภูมิ โดยสมาชิกภายในกลุ่มของเรามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวกิรนันท์ขำสุวรรณ เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ สอง นางสาวชนิภาขยันงาน เลขที่ สิบสาม สาม นางสาวปิยวรรณมูสีด้วง เลขที่นางสาวพระดารอดเลืองลื่น เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ และดิฉันนางสาวยานศิรีลอยพยอม เลขที่ สิบห้า
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยมีจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ทำให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างแพร่หลาย มีการอุปโภคและบริโภคเพิ่มมากขึ้น อาทิเช่น การบริโภคอาหาร และก็น้ำดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มที่บรรจุในขวด หรือใส่ถุงกระดาษกักเก็บความเย็น สิ่งเหล่านี้เมื่อเราบริโภคเสร็จแล้ว ปัญหาที่ตามมาก็คือขยะ ซึ่งส่งผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ทำให้ระบบนิเวศต่างๆ เนี่ยมีความไม่อุดมสมบูรณ์ ล้วนเกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น ที่มีความมักง่ายจนเคยชิน จนลืมตระหนักถึงผลกระทบที่จะตามมา ว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไรต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศมากน้อยเพียงใด หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบวิกฤตขยะพลาสติกที่มีจำนวนมหาศาล ซึ่งต้นตอก็มาจากแก้วน้ำและขวดน้ำที่เราใช้ในการอุปโภคและบริโภคในชีวิตประจำวัน เนื่องจากภาชนะที่บรรจุภัณฑ์เหล่านี้ผ่านการใช้งานเพียงครั้งเดียว ก็จะถูกทิ้งลงถังขยะอย่างไร้ค่า แม้ว่าเราจะทิ้งกันแค่คนละชิ้นสองชิ้น แต่เมื่อขยะนี้มารวมกันก็จะส่งผลทำให้ปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นปัญหาหลักที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเกิดความไม่อุดมสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ จากการที่เราสังเกตการใช้ชีวิตของผู้คนในแต่ละวันที่เราพบเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ ในโรงเรียน หรือบุคลากรคุณครูทุกท่านที่เราพบเจอ ก็จะมีการซื้อน้ำดื่มนะคะ มาอุปโภคและบริโภคกัน ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายมนุษย์ เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์ที่เราขาดไม่ได้กันเลย แต่การดื่มน้ำล้วนแล้วขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล บางบุคคลอาจชอบดื่มน้ำเย็น บางบุคคลอาจชอบดื่มน้ำร้อน หรือแม้แต่น้ำที่อุณหภูมิห้องปกตินะคะ เราจึงคิดที่จะทำแก้วปรับอุณหภูมินี้ขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ที่อยากจะดื่มน้ำแบบใดก็ได้ สามารถปรับได้ตามความต้องการที่เราต้องการอยากจะดื่ม อย่างคนทำงานออฟฟิศก็สามารถนำแก้วนี้มาใช้ในการชงกาแฟดื่มได้ หากดื่มเป็นร้อนก็สามารถกดให้ร้อน และหากดื่มเป็นเย็นเราก็สามารถกดให้ปรับความเย็นได้ โดยใช้เวลาเพียงไม่นานค่ะ แก้วปรับอุณหภูมินะคะ ช่วยประหยัดเวลาในการซื้อเครื่องดื่มที่ต้องต่อแถวรอเป็นเวลานาน หรือแม้แต่การติดไฟแดงอยู่ในรถ หากเรามีแก้วนี้ก็จะสามารถอำนวยความสะดวกของเราไปได้เยอะเลยค่ะ และแก้วนี้นะคะ สามารถเลือกใส่น้ำได้ทุกน้ำเลยค่ะ ตามความต้องการของเราที่เราอยากจะดื่ม และสามารถปรับอุณหภูมิให้เป็นร้อนเย็นได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ
จากการสำรวจนะคะ กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไข ปรับปรุง เพื่อตอบสนองการใช้สิ่งของที่มีประสิทธิภาพที่ดี พวกเราจึงได้จัดทำโครงงานเรื่องแก้วปรับอุณหภูมิขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ประหยัดเวลา รวมถึงอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบค่ะ ทั้งนี้ยังช่วยลดการใช้พลาสติก แก้วของเราจะดีกว่าการใช้แก้วน้ำทั่วไป และยังช่วยในการกักเก็บพลังงาน ตัวแก้วของเราทำจากสแตนเลส จะทำให้มีการปรับอุณหภูมิได้ในเวลาอันรวดเร็ว กลุ่มของพวกเรามีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะดำเนินโครงการนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานเรานะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างและประดิษฐ์แก้วปรับอุณหภูมิที่สามารถใช้งานได้จริง สอง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการทำงาน สาม เพื่อทดสอบความพึงพอใจของผู้ใช้ที่มีต่อแก้วปรับอุณหภูมิ และ สี่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้คนในปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบค่ะ
สวัสดีค่ะในส่วนของขอบเขตโครงงานเรานะคะ โครงงานของเรานะคะ เป็นโครงงานเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ โดยแก้วปรับอุณหภูมิของเรานะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานเลยค่ะ อีกทั้งแก้วปรับอุณหภูมิของเรานะคะ ยังสามารถปรับอุณหภูมิได้สูงที่สุด ถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ อีกทั้งยังต่ำสุดที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสอีกด้วยค่ะ ในส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง แก้วปรับอุณหภูมิมีขนาดพกพาได้สะดวก มีขนาดที่พอเหมาะ และอีกทั้งยังเก็บง่ายอีกด้วยค่ะ สอง นะคะ แก้วปรับอุณหภูมิสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานเลยค่ะ สาม นะคะ ยังสามารถช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก โดยการที่เรานำแก้วปรับอุณหภูมิเนี่ยนะคะ มาใช้ซ้ำหลาย ๆ ครั้งค่ะ และ สี่ นะคะ ยังช่วยประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของวิธีการดำเนินงานศึกษาค้นคว้านะคะ เราได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแก้วปรับอุณหภูมิ เพื่อศึกษาค้นคว้าและนำไปประดิษฐ์แก้วปรับอุณหภูมิค่ะ เพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวก อีกทั้งยังช่วยในการประหยัดเวลา โดยคณะผู้จัดทำนะคะ ได้มีวิธีการจัดการแล้วก็ดำเนินการศึกษาค้นคว้าต่างๆ โดยมีขั้นตอนหลายขั้นตอนค่ะ เราจะพูดในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ในการประดิษฐ์แก้วปรับอุณหภูมินะคะ จะประกอบไปด้วยทองแดงสองเส้น ขดลวดตัวนำผสมบิสมัทสองเส้น แบตเตอรี่สองก้อนค่ะ ในส่วนของโครงแก้วนะคะ เราจะประกอบไปด้วยอลูมิเนียม ส่วนตัวฝาแก้วนะคะ เราจะประกอบไปด้วยพลาสติกและซิลิโคนค่ะ
ในส่วนของวิธีการหาประสิทธิภาพของเครื่องนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลย คือเราจะใส่น้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยใส่ลงไปในแก้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำความร้อน เราก็กดปุ่มเพื่อเริ่มกลไกของการทำงานได้เลยค่ะ จากนั้นภายใน สิบ นาทีนะคะ เราก็จะวัดอุณหภูมิว่ามันเพิ่มมากี่องศา แล้วก็ทุกๆ สิบ นาทีเราก็จะจดบันทึกตลอดค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ที่การทำความเย็นเราก็จะทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนกลไกการทำงานของเครื่องนะคะ ก็คือเราจะต่อเส้นทองแดงนะคะ เข้ากับขั้วทั้งสองของแบตเตอรี่ แล้วจากนั้นเราก็จะนำเส้นลวดนะคะ มาต่อกับสายทองแดง ค่ะเมื่อเรากดปุ่มเพื่อเริ่มกลไกการทำงานของเครื่องนะคะ จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลจากเส้นลวดทองแดง แล้วก็ผ่านจุดเชื่อมไปสู่ขดลวดตัวนำจะทำให้จุดเชื่อมนั้นอ่ะอุณหภูมิร้อนขึ้นค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ เมื่อเรากดปุ่ม และกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านจากขดลวดตัวนำไปสู่ทองแดงโดยผ่านจุดเชื่อม จะทำให้อุณหภูมิของจุดเชื่อมเนี่ยค่ะลดลงประมาณ สี่จุดสี่ องศาเซลเซียส ถ้าเกิดว่าเราอยากให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงอีก เราก็ทำหลาย ๆ จุดเชื่อมค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ